ทุกอย่างที่เห็นในห้องนี้ถ้าไม่ถูกสิงก็ถูกสาปหรือถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาบางอย่าง ไม่ใช่ของเด็กเล่น มันถึงเป็นการดีกว่าถ้าเก็บเอาไว้ในนี้
ครอบครัววอร์เรนที่ปรึกษาด้านมารวิทยาและไสยเวท
เหมือนการเก็บจินนี่ไว้ในตู้เซฟ พ่อแม่เธอไม่ได้เก็บอะไรน่ากลัวน่ากลัวเอาไว้บ้างเหรอ เราเก็บของทุกอย่างไว้ในห้องที่ถูกล็อก เพื่อให้เราปลอดภัย และเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยถ้าจะเข้าไปห้องนั้น คำเตือนห้ามเปิดอย่างเด็ดขาด ทำไงถึงเข้าไปได้อะเนี่ย ฉันชอบตุ๊กตาเธอนะ ปีนี้ทำอะไรลงไป ฉันปล่อยพวกมันออกมา ใคร ANNABELL ฉันขอโทษ เธอแตะต้องอะไรไปอีก ทั้งหมด ขอเล่นกับ ANNABELL ได้ไหม ฉันว่าเธอมาผิดบ้านแล้วจ้ะที่นี่ไม่มีคนชื่อ ANNABELL รู้ไหม เธออยู่ที่นี่ บางครั้งหนูก็เห็นอะไรอะไร เหมือนที่แม่หนูเห็น ตุ๊กตานั่นคือแสงส่องทางของวิญญาณอื่น ขอต้อนรับสู่ถิ่นกำเนิด แห่งจักรวาลเดอะคอนเจอริง ฉันชอบตุ๊กตาเธอนะ